ตอนนั้นเคยเป็นนายกสมาคมเนี่ยเป็นนายกสมาคมสมาคมอะไรครับ
สมาคมส่งเสริมเพาะพันธุ์และกีฬาการแข่งนก
ช่วงปีไหนถึงปีไหนครับอาครับ
โอ้ ยี่สิบปีก่อนนะ <laughs> จำไม่จำไม่ได้แล้ว ยี่สิบสามสิบปีก่อนแล้ว
ครับปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุแปดสิบเอ็ดแล้ว
ก็ยังแข่งอยู่
ยังแข่งอยู่ ว่าจะแข่งจนเราแบบที่เราไม่ไหวแล้วก็อะไรเพราะเลี้ยงนกเนี่ยมันชีวิตจิตใจชอบมากอะนกนกนอกจากนกพิราบแล้วแล้วก็พวกนกร้องเราก็ชอบอย่างเงี้ยเราชอบสัตว์ นะแต่ชอบมากที่สุด <laughs> คือนกพิราบ มันคือมันท้าทายอ่ะเลี้ยงนกพิราบนี่ไม่ใช่ว่าเราซื้อนกตัวเก่งมาตัวที่หนึ่งมาผสมตัวที่หนึ่งมันจะได้ที่หนึ่งอีกไม่ใช่ มันต้องอาศัยปัจจัยเยอะทั้งเวลาแข่งต้องสมบูรณ์ต้องฟักตั้งแต่พ่อแม่พันธุ์ต้องคัดจัดสรรคัดสรรมาบางทีบินเก่งแต่ให้ลูกไม่เก่งว่าอาทิตย์นี้ถ้วยอาทิตย์หน้าหาย มันปัจจัยมันเยอะแล้ว การแข่งขันเนี่ยมันก็มันท้าทายมากแล้วอีกอย่างการเพาะลูกมันก็ต้องท้าทายมากนกพิราบมันดี มันเด่นตรงนี้ ผมเลี้ยงนกตั้งแต่อายุสิบสองเลยเข้าอยู่ในวงการนกก็ ตอนนั้นอายุสิบสิบหกสิบเจ็ด แล้วไปรู้จักคุณประทีปแล้วก็ มาเลี้ยงเล่นๆตอนนั้นก็เริ่มเริ่มแข่งนก นี่กรงเล็กๆอยู่ที่ ที่สีลม ชอบเลี้ยงนกมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแล้วตอนสมัยสมัยเด็กๆเนี่ย ไม่สบายเป็นหวัดหรือเป็นอะไรไม่รู้ไม่สบายง่ายอ่ะหรือไงแล้วตอนหลังมันก็ทำให้เรา ดีขึ้นหายจากไม่สบายแล้วคุณแม่ก็สนับสนุนเรา ให้เราแข่งนก คือตั้งแต่เริ่มต้นเลย ผมได้เลี้ยงนกดีๆก็ได้จาก คุณประทีปที่ต้นเขาเรียกว่า ต้นต้นตำรับเลยของของประเทศไทยเลยคุณประทีปเนี่ย นกคุณประทีปสมัยก่อนไม่มีใครสั่งมานอกจากคุณประทีปคนเดียวที่นี่ หลังจากนั้นนกก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมาแล้วก็ก็มีคนสั่งเข้ามาเรื่อยๆอะไรเนี่ย แต่คุณประทีปเนี่ยเป็นเขาว่าเป็นคนที่ ทำสมาคมขึ้นมาแข่งนกโดยคนแรกในประเทศไทยผมว่า หลังจากเข้าสมาคมก็มีพรรคพวกเยอะ นกรุ่นหลังของผมส่วนมากเอามาจากหมูใหญ่ปากน้ำคือหมูใหญ่กับผมสนิทกันมากเพื่อนกันแล้วก็เราก็ไปเออเราจะเลี้ยงเอานกตัวไหนเราก็ไปบอกเขาเออขอยืมมานะเขาก็เขาก็ให้เสร็จแล้วตอนหลังจน เขาเบื่อ เขาบอกเขาไม่อยากเลี้ยงแล้ว ว่าสุราษฎร์เอาไปหมดเลยของเขามาทำกรง สองร้อยตัวเอามาสร้างกรงเอ่อมาทำสายพันธุ์อีกใหม่แต่ดีมากนกของเขาดีมาก แล้วก็ตอนหลังก็เอาจาก ของสิริชัยบุญกุล ก็ผมก็ไปจับมาได้ประมาณร้อยกว่าสองร้อยตัวก่อนที่เลิกเลี้ยงก็ ใช้ได้ผสมกันจนถึงเดี๋ยวนี้ ในเมืองไทยตอนนี้มันเก่งมันสายพันธุ์ดีๆทั้งนั้นแหละที่สั่งมาจากเมืองนอกตั้งแต่สมัยก่อนนะแต่ว่าอยู่ที่จังหวะท่านเอง แล้วมันเลี้ยงนกพิราบมันก็อยู่ที่สถานที่ด้วย ทางนกเข้าด้วย จังหวะที่นกสมบูรณ์ด้วย แล้วฝึกซ้อมด้วย อาหารต้องสมบูรณ์แข็งแรง ตลอดเวลาแล้วต้องเลี้ยงมันมันถึงมันถึงได้ได้ดีพวกอิเล็กโทรไลต์พวกนี้รับนก พวกพวกพวกอิเล็กโทรไลต์บ้างพวกวิตามินพวกอะไรเนี่ย เยอะแยะ ผมจะให้มันกินอิฐแดงก่อนกินอิฐแดงก่อนแล้วก็มากินข้าวเปลือกเสร็จแล้วค่อยมาข้าวโพดกับถั่วหลังจากนั้นก็อาหารเสริม
เอาที่แดงก่อน ครับ
จบท้าย
อาเป็นคนหนึ่งในวงการนกพิราบเนี่ยที่เขาชอบพูดกันว่าเนี่ย เลี้ยงนกพิราบก็ประสบความสำเร็จเลี้ยงลูกลูกก็ได้ดี อามีเคล็ดลับอะไรไหมครับ
ต้องใช้เวลาเลี้ยงนกพิราบมันไม่ใช่ปีสองปีมันก็ได้มันก็ต้องค่อยๆอะไร ส่วนพวกลูกๆมันก็ เราก็ เขาก็ดีเราก็ เราเราก็แบบเอาใจใส่เขาบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยให้เขาอยู่ใกล้ใกล้ชิดกับเราเรื่อยๆ
คือเอาใจใส่ คือเอาใจใส่ลูกเหมือนเอาใจใส่นกพิราบอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ
โอ้ เอาใจใส่ลูกมันก็ไม่รอบแต่แต่แต่ส่วนมากเขาบอกเรารักนก รักนกรักกัน
รักรักลูกว่ากับลูก
แต่ลูกเราก็ดูดูแลเขาอะ
ครับ